สวัสดีนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกมอะไรไม่รู้นะครับ น่าจะเป็นเกมเก่าแก้แค้นนะครับ ก็ใครอยากเล่นเดี๋ยวผมเอาไว้ใต้ description นะครับ ไม่รู้อะไรครับไม่เคยเล่น เห็นมีคนโพสต์ลงเฟซก็เลยเอามาเล่นนะ นี่อะไรเนี่ย โอ้ย เพื่ออะไรอ่ะ เพื่ออะไรทำทำไม โอ้ย ลองรถลองรถ โอ้ย พ่อ นี่อะไรเนี่ย กูว่าแล้ว <laughs> ตี เหี้ย ทำอะไรได้ อยากรู้อะ บาส โห ก็นะครับ ใครที่อยากเล่นนะครับ ผมจะให้ไปลองดูเองนะครับ ฝ่ายนี้ผมลองหมดแล้วนะครับ เหลือแต่ฝ่ายนี้นะครับ ถ้าอยากเล่นก็ไปลองดูนะครับ อยู่ใต้ description นะครับ เดี๋ยวอย่างอันนี้ลองยังวะ เอายัง ครับ ใครอยากเล่นก็ไปลองกันเองนะครับ อ๋อลองแล้วนี่หว่า เออ ครับ แค่นี้ครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ